สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ช่องโลกแห่งรักนะคะ โลกที่เราจะมาพูดคุยถึงแง่มุมต่างๆ ของความรัก ความสัมพันธ์ และหัวใจ สถานที่ที่ทุกความรู้สึกจะถูกรับฟังอย่างเข้าใจค่ะ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมคะว่า บางครั้ง ความเงียบในบ้าน ก็อาจจะกัดกินหัวใจได้เจ็บปวดยิ่งกว่าคำพูดที่ทำร้ายกันซะอีก หลายครอบครัวไม่ได้พังทลายลงเพราะการทะเลาะวิวาทที่รุนแรง แต่กลับค่อยๆ จืดจางลง เพราะความห่างเหินที่เราต่างคนต่างมองข้ามไป เพราะมัวแต่คิดว่าการทำหน้าที่ของตัวเองนั้นดีที่สุดแล้ว วันนี้โลกแห่งรักมีเรื่องราวหนึ่งที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อน เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวเล็กๆ ที่ภายนอกดูอบอุ่น แต่ภายในกลับมีช่องว่างขนาดใหญ่ ที่รอใครสักคนมาเติมเต็ม หรืออาจจะมาทำลายมัน เรื่องราวนี้ถูกส่งผ่านมาทางสายตาของแทน ลูกชายคนเดียวของบ้าน ผู้ซึ่งกำลังยืนอยู่ตรงกลางพายุอารมณ์ ที่เขาก็ไม่รู้ว่าควรจะจัดการกับมันอย่างไร ไปฟังเรื่องราวของพวกเขากันค่ะ เสียงของความเหงาในบ้านที่เงียบงัน ณ มุมหนึ่งของชุมชนโชคเจริญ แทน ชายหนุ่มวัย 19 ปีกำลังใช้ชีวิตอยู่ในช่วงสุญญากาศของวัยรุ่นอย่างแท้จริง เขาเพิ่งเรียนจบปวช และกำลังรอผลการสมัครงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง ความหวังริมหรี่ในใจ ถูกกลบด้วยความเงียบเหงาของห้องเช่าสี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่เขาอาศัยอยู่กับครอบครัว ครอบครัวของแทนประกอบด้วย ลุงชัย ผู้เป็นพ่อ หัวหน้ารปภกะดึก ร่างสูงใหญ่ที่ไหลลู่ลงเล็กน้อยจากความเหนื่อยล้า และป้านวลแม่ของเขา แม่บ้านโรงแรม ผู้มีรอยยิ้มที่เริ่มจางหายไปตามกาลเวลา ภายนอกนี่คือครอบครัวที่สมบูรณ์ พ่อแม่ลูกที่สู้ชีวิตไปด้วยกัน แต่สำหรับแทนเขาคือคนที่สัมผัส รอยร้าวที่มองไม่เห็นนี้มานานหลายปีแล้ว เวลาของพ่อกับแม่เปรียบเสมือนเส้นขนานที่ไม่เคยบรรจบกัน ลุงชัยจะกลับถึงบ้านในตอนเช้าตรู่ กลิ่นแดดอ่อนๆ และกลิ่นเหงื่อจากเครื่องแบบสีกรมท่า คือสัญญาณการกลับมาของพ่อ พ่อแทบจะไม่พูดอะไรนอกจาก เหนื่อย หรือขอกินน้ำหน่อย จากนั้นก็จะล้มตัวลงนอนในห้องเล็กๆ ที่กั้นไว้ บทสนทนาของแทนกับพ่อจึงมีแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ก่อนที่เขาจะหลับไป ในขณะที่โลกของพ่อกำลังดับลง โลกของแม่ก็เพิ่งจะเริ่มต้น ป้านวลจะตื่นแต่ไก่โห่ จัดเตรียมอาหารง่ายๆ ไว้ให้แทน ก่อนจะรีบออกไปทำงานที่โรงแรม กว่าแม่จะกลับมาก็เป็นช่วงเย็นย่ำ เวลาเดียวที่ครอบครัวจะได้อยู่พร้อมหน้ากันจริง ๆ คือช่วงหัวค่ำแต่มันคือการพร้อมหน้าที่ต่างคนต่างเหนื่อย ลุงชัยเพิ่งตื่นด้วยความงัวเงียเพื่อเตรียมตัวไปเข้ากะต่อ ส่วนป้านวลก็เหนื่อยล้าจากการทำงานบ้านให้คนอื่นมาทั้งวัน บทสนทนาบนโต๊ะอาหารจึงวนเวียนอยู่แค่เรื่องเดิมๆ เช่น ค่าไฟเดือนนี้ขึ้นอีกแล้วนะ แทน ได้งานหรือยังลูก พรุ่งนี้ต้องจ่ายค่าเช่าห้อง ไม่มีคำถามว่า วันนี้เหนื่อยไหม วันนี้เจออะไรมาบ้าง หรือไม่แต่ คุณยังโอเคอยู่หรือเปล่า ความรักของลุงชัยคือความรับผิดชอบ คือการหาเงินมาจุนเจือครอบครัว ส่วนความรักของป้านวลคือ การดูแล คือการทำให้บ้านยังคงเป็นบ้าน แต่ทั้งคู่กลับลืมการใส่ใจซึ่งกันและกัน แทนสังเกตเห็นแม่ของเขาชัดเจนที่สุด หลังจากละครหลังข่าวภาคค่ำจบลง แสงจากทีวีดับวูบลง พร้อมกับแสงในดวงตาของแม่ที่มืดลงด้วยป้านวลมักจะนั่งเหม่อลอยอยู่หน้าทีวีที่ปิดสนิท ถอนหายใจยาวๆกับความเงียบ ปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลย แม่มักจะบ่นลอยๆ ลุงชัยที่กำลังผูกเชือกรองเท้าคอมแบทก็จะตอบกลับสั้นๆว่า เออเออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อยาหม่องมาให้ โดยที่ไม่ได้หันมามองด้วยซ้ำ ลุงชัยไม่ผิด เขาเครียดจากงาน แรงกดดันของการเป็นหัวหน้า และภาระค่าใช้จ่าย มันทำให้เขาไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะมารับฟังอารมณ์เล็กๆ น้อยๆ ของภรรยา ป้านวลก็ไม่ผิด เธอแค่เหงา เธอรู้สึกเหมือนเป็นอากาศธาตุในบ้านของตัวเอง และเมื่อช่องว่างนี้มันกว้างพอ ก็ไม่แปลกที่จะมีใครสักคนก้าวเข้ามา จุดเปลี่ยนของครอบครัวเล็กๆ นี้มาถึงในรูปแบบของเอก พนักงานขายอัธยาศัยดี ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ห้องเช่าข้างๆ เอกอยู่ในวัยราว 30 ปลายๆ ท่าทางแคล่วคล่อง ช่างพูดช่างเจรจา สมกับอาชีพเซลแมน ด้วยที่เอกทำงานแบบไม่เข้าออฟฟิศ ช่วงเย็นที่ลุงชัยออกไปทำงานแล้ว และแทนก็มักจะออกไปนั่งเล่นกับเพื่อนหน้าปากซอย เอกจึงมักจะหาเรื่องชวนป้านวลคุยเสมอ เวลาที่เธอออกมาตากผ้า หรือนั่งพักเหนื่อยที่ระเบียงหน้าห้อง มันเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ป้าครับ พอมีมะนาวแบ่งให้ผมสักลูกไหมครับ วันนี้อากาศร้อนจังเลยนะครับป้า ไม่นานมันก็เริ่มลึกซึ้งขึ้น เอกมักจะซื้อของฝากเล็กๆ น้อยๆ มาให้ ผมไปต่างจังหวัดมาครับป้า เห็นขนมนี่อร่อยดีเลยซื้อมาฝาก หรือเห็นป้าบ่นปวดหลัง ผมมียานวดอย่างดีมาลองครับ และคำพูดที่แทนบังเอิญได้ยินในเย็นวันหนึ่งป้านวลดูแลตัวเองดีจังเลยนะครับ ยังดูไม่แก่เลยนะเนี่ย ถ้าบอกว่าผมเป็นพี่ป้าคนยังเชื่อเลย วันนั้นแทนเห็นแม่ของเขายิ้ม ยิ้มกว้างและเขินอายอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาในรอบหลายปี จากนั้นมา ป้านวลก็เปลี่ยนไป เธอเริ่มฮัมเพลงเบาๆ ตอนทำกับข้าว เธอเริ่มหยิบแป้งฝุ่นมาทาหน้าบางๆ ในตอนเย็น ทั้งที่ไม่ได้ออกไปไหน เธอเย็นคุยกับเอกที่หน้าห้องนานขึ้น จาก 5 นาที เป็น 10 นาที และบางครั้งก็นานเกือบครึ่งชั่วโมง เสียงหัวเราะคิกคักที่หลุดออกมาจากริมฝีปากของแม่ มันเป็นเสียงที่แทนโหยหามานาน แต่เขาก็กลับรู้สึกเจ็บแปลบในใจด้วย นี่คือปัญหาความรักที่ซับซ้อนที่สุดในใจของแทน เขาทั้งดีใจที่สุดแม่ก็กลับมามีชีวิตชีวา แม่ดูมีความสุข แต่เขาก็กังวล ความสัมพันธ์นี้มันกำลังจะเกินเลยไปหรือไม่ และลึกที่สุดในใจ เขาน้อยใจ ทำไมแม่ถึงมีความสุขกับคนอื่นได้มากมายขนาดนี้ แต่กลับไม่เคยยิ้มแบบนี้ให้พ่อ หรือแม้แต่ตัวเขาเองเลย ความตึงเครียดที่คุกรุ่นเหมือนไอน้ำเริ่มก่อตัวเป็นเมฆฝนดำทะมึน และคืนนั้นฝนก็ตกลงมา ปกติลุงชัยจะกลับบ้านเกือบสว่าง แต่วันนั้นไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร ลุงชัยกลับบ้านเร็วกว่าปกติมาก อาจจะเพราะไม่สบาย หรือมีเหตุให้ต้องเคลียร์งานเร็วกว่ากำหนด เวลาประมาณ4 ทุ่มกว่า ทานที่กำลังซ่อนเฟนของจานอยู่ในห้อง ได้ยินเสียงแม่คุยกับเอกที่หน้าประตู ขอบคุณมากนะเอก ไม่ได้เอกป้าแย่เลยของหนักขนาดนี้ เล็กน้อยครับป้า ว่าแต่พรุ่งนี้
แอด เสียงประตูเหล็กหน้าห้องของแทนเปิดออก ร่างของลุงชัยยืนนิ่งอยู่ในความมืดของทางเดิน ภาพที่ลุงชัยเห็น คือเอกกำลังช่วยป้านวลถือถุงกับข้าวหลายถุง ทั้งคู่ยืนใกล้กัน และกำลังหัวเราะกันอย่างสนิทสนม เสียงหัวเราะของทั้งคู่เงียบกริบลงทันที สายตาของเอกดูประหม่าเล็กน้อย อ้าว ลุง กลับมาแล้วเหรอครับ ป้านวลหน้าซีดเผือด พี่ ทำไมวันนี้กลับเร็ว ลุงชัยไม่พูดอะไร เขาไม่มองหน้าเอกด้วยซ้ำ เขาเพียงแค่มองหน้าป้านวลนิ่งๆ แววตาที่เหนื่อยล้าเป็นทุนเดิม ตอนนี้ฉายแววของความผิดหวัง และโกรธเกรี้ยวที่ถูกเก็บกดไว้ ลุงชัยเดินกระแทกส้นเท้าผ่านคนทั้งสองเข้าไปในห้อง ปิดประตูเสียงดังปั้ง คืนนั้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่แทนได้ยินเสียงพ่อกับแม่ทะเลาะกัน มันไม่ใช่การตะโกนด่าทอ แต่มันคือเสียงกระซิบกระซาบที่เต็มไปด้วยอารมณ์รุนแรงที่น่ากลัวกว่าเสียงดังซะอีก ทำอะไรไม่เคยเห็นหัวฉันเลยใช่ไหม เสียงของลุงชัยลอดออกมา แล้วพี่เคยเห็นหัวฉันบ้างไหมล่ะ ป้านวลตอบกลับเสียงสั่นเครือ ฉันออกไปทำงานหาเงินงกๆ เธอก็อยู่ห้องสบายๆ ยังจะมีหน้าไป สบายเหรอ พี่รู้บ้างไหมว่าฉันรู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวมาตลอด เสียงระเบิดความในใจของแม่ทำให้ทุกอย่างเงียบไป แทนข่มตาหลับไม่ลง เขารู้สึกเหมือนห้องเช่าเล็กๆนี้กำลังบีบอัดเขาจนหายใจไม่ออก เรื่องราวจบลงที่เช้าวันต่อมา บ้านทั้งบ้านตกอยู่ในความเงียบที่น่าอึดอัดยิ่งกว่าเดิม ลุงชัยออกไปทำงานทั้งที่ยังไม่ถึงเวลานอนของเขา ป้านวลตาบวมช้ำ และไม่พูดอะไร นอกจาก กินข้าวสิแทน เดี๋ยวแม่ต้องไปทำงานแล้ว แทนกลายเป็นคนกลางในความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานของพ่อแม่ เขาไม่รู้ว่าควรจะเข้าข้างใคร เขาโกรธเอกที่มายุ่งกับแม่ของเขา เขาโกรธพ่อที่ละเลยแม่มาตลอด และเขาก็ไม่เข้าใจแม่ ว่าสิ่งที่แม่ทำกับเอก มันเป็นเพียงเพื่อนบ้านที่มีน้ำใจ หรือมันคือความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะทำให้คำว่าครอบครัวของเขานั้น ต้องพังทลายลงไป สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโลกแห่งรักอีกครั้งนะคะ เรื่องราวของแทนลุงชัยและป้านวลมันช่างบีบหัวใจ และเชื่อว่ามันคือภาพสะท้อนของหลายครอบครัวในยุคนี้ ที่เวลาและภาระหน้าที่กลายเป็นกำแพงที่สูงขึ้นเรื่อยๆ จนเรามองไม่เห็นหัวใจของคนที่นอนอยู่ข้างๆ ในฐานะโลกแห่งรัก เราอยากจะขอวิเคราะห์ปัญหานี้ในมุมที่ลึกกว่าแค่ว่าใครผิดหรือใครถูกนะคะ 1. เอกไม่ใช่ต้นเหตุของปัญหา แต่เขาคืออาการ สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจคือเอกไม่ใช่รากของปัญหานี้ค่ะ เขาก็เหมือนสายลมที่พัดเข้ามาในบ้านที่หน้าต่างเปิดอ้าอยู่แล้ว หน้าต่างบานนั้นคือความเหงาของป้านวล ป้านวลไม่ได้กำลังมองหารักใหม่ หรือคนที่ดีกว่า แต่เธอกำลังโหยหาการมองเห็นคุณค่าหรือ validation ค่ะ ในวันที่เธอรู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงแม่บ้านที่ไร้ตัวตน การที่มีใครสักคนมาพูดชมเธอว่า ยังดูไม่แก่เลย หรือเก่งจังเลย มันเหมือนน้ำทิพย์ที่ชโลมใจที่แห้งผากมานาน 2. ลุงชัย ความรักในรูปแบบความรับผิดชอบ ลุงชัยไม่ใช่คนไม่ดี เขาคือผู้ชายที่กำลังต่อสู้ เขาทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทั้งหมดให้กับการหาเงิน เพราะเขาเชื่อว่านั่นคือหน้าที่ที่ดีที่สุดของหัวหน้าครอบครัว เขาแสดงความรักผ่านการจ่ายค่าเช่า ซื้อของเข้าบ้าน แต่เขาลืมไปว่าภรรยาของเขาไม่ได้ต้องการแค่วัตถุ แต่คือต้องการเวลาและการรับฟัง 3. ป้านวล ความเหงาที่อันตราย ความเหงาของป้านวลคือระเบิดตามเวลา การที่เธอเริ่มเปิดใจให้เอก ไม่ว่าจะในสถานะใดก็ตาม มันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุที่อันตรายมาก มันอาจจะทำให้เธอรู้สึกดีในระยะสั้น แต่มันกำลังทำลายความสัมพันธ์ระยะยาวที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ และ 4. แทน เหยื่อผู้บริสุทธิ์ของความเงียบ และคนที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องนี้คือแทนค่ะ เด็กหนุ่มวัย 19 ที่ควรจะได้ใช้พลังงานไปกับการหางานและสร้างอนาคต กลับต้องมาแบกรับความตึงเครียดทางอารมณ์ของผู้ใหญ่ เขาถูกบีบให้ต้องเลือกข้าง ทั้งที่ในใจเขาก็รักทั้งพ่อและแม่ หากครอบครัวนี้อยากจะก้าวข้ามค้นรอยร้าวนี้ไปให้ได้นะคะ โลกแห่งรักขอแนะนำแบบนี้นะคะ สำหรับลุงชัย ผู้ให้ที่ไม่เคยถาม คุณต้องเข้าใจว่าการมีอยู่ presence สำคัญกว่าการหาเลี้ยง providing ค่ะ ภรรยาไม่ได้ต้องการให้คุณทำงานหนักขึ้น แต่เธอต้องการให้คุณนั่งลง มองตาเธอ 5 นาที แล้วถามว่า วันนี้เหนื่อยไหม โดยที่ไม่หยิบมือถือขึ้นมาดู ลองสละเวลาพักผ่อนของคุณสักนิด เพื่อชาร์จแบตหัวใจให้ภรรยาบ้าง สำหรับป้านวลผู้ที่รู้สึกไร้ตัวตน ความเหงาเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ค่ะ แต่การดึงคนนอกเข้ามาในสมการไม่เคยช่วยแก้ปัญหาครอบครัวได้เลย มีแต่จะทำให้มันพังเร็วขึ้น สิ่งที่เธอต้องการคือการสื่อสารกับสามีอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่การบ่นลอยๆนะคะ แต่คือการบอกความต้องการ แทนที่จะรอให้เขาถาม ลองเป็นฝ่ายเริ่มก่อน พี่ วันนี้ฉันมีเรื่องอยากคุยด้วย 5 นาทีได้ไหม ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ความชัดเจนคือทางรอดเดียวค่ะ สำหรับแทน คนกลางที่เจ็บปวด นี่คือบทบาทที่ยากที่สุดค่ะ แทนไม่สามารถซ่อม พ่อกับแม่ได้ แต่แทนสามารถเป็นสะพานได้ แทนที่จะเงียบหรือเลือกข้าง แทนอาจจะต้องเป็นคนเริ่มวงสนทนา พ่อครับ วันนี้แม่เขาดูเหนื่อยๆนะ พ่อลองชวนแม่คุยหน่อยสิ หรือ แม่ครับ ผมรู้ว่าแม่เหงา แต่เอกเขาคือคนนอกนะ ผมไม่อยากให้พ่อเสียใจ บางครั้ง เสียงของลูกคือเสียงเดียวที่พ่อแม่จะยอมหยุดและรับฟัง เรื่องราวความรักที่ซับซ้อนในวันนี้ สอนให้เรารู้ว่า อย่าปล่อยให้ความเคยชิน มาทำหน้าที่แทนความใส่ใจนะคะ อย่ารอให้มีมือที่สามเข้ามาเป็นสัญญาณเตือนว่าบ้านของคุณกำลังมีปัญหา แต่จงเป็นมือที่หนึ่งและมือที่สองที่จับกันไว้ให้แน่น เติมความหวานให้กันบ้าง ถามไถ่กันบ้าง กอดกันบ้าง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณคิดว่าป้านวลผิดไหมที่หวั่นไหว หรือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้เมื่อเราลืมเติมความรักให้กัน และถ้าคุณเป็นแทน คุณจะทำอย่างไร คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ทุกประสบการณ์ของคุณมีความหมายกับโลกแห่งรักเสมอค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องโลกแห่งรักของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวและแง่คิดดีๆ เกี่ยวกับความรักในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ